เอ้ยเอ้ยนี่เขากรี๊ดใครอ่ะ
สงสัยจะเป็นในชิวที่อยู่ปีสองอ่ะ
ฮะ
อืม
พี่ชิวที่เล่นโฆษณานมมาเหรอ
อืม
อะไร <laughs> ได้เล่นโฆษณานมแค่เรื่องเดียว มันดังระเบิดขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหนี่ตอนนี้นะทั้งค่ายหนังค่ายเพลงรุมกันใหญ่แย่งตัวกันเซ็นสัญญาวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ย
พูดไปเล่น
ก็อย่างนี้อ่ะนะ คนมันจะเกิดยังไงมันก็เกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้พี่ให้คำถามคนละหนึ่งคำถามใครมีคำถามยกมือ
ค่ะ อยากรู้ค่ะ ตอนนี้พี่ชิวจะได้ออกอัลบั้มกับค่ายไหนอะคะ
ฟัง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 
คือเรื่องนี้พี่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับกำลังดูรายละเอียดของสัญญาอยู่แล้วก็ดูว่าค่ายเพลงไหนที่มีแนวเพลงเหมาะกับตัวพี่
เรื่องนี้นะครับน้องๆแฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าพี่แฟมเนี่ยจะเป็นคนดูแลผลประโยชน์ของน้องชิวให้เองครับ หายห่วง
แล้วพี่ชิวมีแฟนหรือยังคะ
ใจเย็นใจเย็นเลย
ยังคะ
ฮะตอบเลยค่ะตอบเลยค่ะพี่ชิวตอบตอบออกมาเลยค่ะ
เฮ้ยอึ้งทำไมน้องตอบไปเลย ตอบแบบที่ดาราเขาชอบตอบกันนะ
อ๋อ ยังไม่มีครับ
แม้แต่ว่าพี่ชิวตอบช้าแบบนี้แสดงว่าต้องเคยมีแฟนมาก่อนแน่เลยอะ
เดี๋ยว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 ให้ดาราพี่พูดนิดนึงนะครับ ว่าไงว่าไง
คือพี่ที่พี่ตอบช้าเนี่ยเพราะว่า พี่ยังไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงครับคือ พี่ไม่เคยมีแฟนแล้วก็ไม่รู้เลยว่าความรักมันเป็นยังไง
อ้าวสวัสดีออ เฮ้ย เป็นไรอ่
เปล่าอ่ะ เธอมีอะไรเหรอ
เอ้า ก็เรามีนัดซ้อมด้วยกันไง เนี่ย นี่ฉันเตรียมมา
โอ้ยขอโทษเราลืมอ่ะ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขนาดนั้นเลย
สวัสดีทุกคน
โอ้ยอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้กำลังดังเลยนี่ ฮะ
ก็คงต้องให้อาจารย์อัดช่วยเยอะหน่อยนะครับ
เฮ้ยนี่นี่เรื่อง acting เนี่ยนะอาจารย์อัดแกเป็นมือหนึ่งของเมืองไทยเลยถ้าพี่ไม่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือแกไม่ช่วยหรอก
อย่าให้เวอร์มากนักนะเอาให้มันพอดีพอดีหน่อยบทอยู่ไหนแล้ว
อ๋อบทบทครับ นี่ครับ
เรื่องอะไรนะ Blind Melody นะ
ใช่ครับพอดีชื่อเรื่องภาษาไทยมันยังไม่ลงตัวนะครับอาจารย์
เอ้ยแล้วนางเอกลงตัวหรือยังคะอย่างนี้พอได้หรือเปล่า เฮ้ย
ใช่ไหม
ครับ
เออ ฉันเล่นแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ เปล่าอ่ะเราแค่เวียนหัวนิดหน่อยอ่ะ
เอาเหรอ ถ้าอย่างนั้นน่ะเราค่อยนัดซ้อมกันวันหลังก็ได้เนาะ ไปงั้นเราเก็บของกันดีกว่า
บทเล่นเป็นนักร้องตาบอด ค่อนข้างยากนะสำหรับนักแสดงหน้าใหม่
อ๋อแต่ถ้ามีอาจารย์อัดคอยช่วยแนะนำนะครับรับรองน้องชิวทำได้แน่นอนครับนะชิว
ไหนชิวถอดแว่นสิ เออเอาทำหน้าเฉยๆไม่ต้องยิ้ม อืม หันหันไปอ่า ลุคมันยังไม่ใช่นักร้องซูเปอร์สตาร์ที่ตาบอดนะอาจารย์ว่า คือไอ้ไอ้ความเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยมันยังไม่ชัดอ่ะ
หล่อขนาดนี้ยังไม่ชัดอยู่หรอคะอาจารย์
คืออาจารย์อยากได้อะไรที่ แบบว่าคนดูเขายังไม่เคยเห็นนะ แฟม
ครับ
มีใครมาช่วยดูลุคของน้องชิวเขาหน่อยได้ไหม อาจารย์อยากเห็นหลายๆแบบ
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้พอดีมีรุ่นน้องฝีมือดีหลายคนเลยครับ
เออดีมาก เอาไว้รายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่าวันหลัง
ครับ
การแสดงเนี่ยจะสื่อสารด้วยภาษาพูด แล้วก็ภาษากาย ภาษากายที่สำคัญที่สุดคือสายตา การแสดงที่ดีบางครั้งไม่ต้องพูดแต่คนดูก็สามารถจะรับรู้ได้ว่านักแสดงนั้นมีอารมณ์อย่างไรคิดอย่างไร แต่ของเราเนี่ยมัน ลำบากนิดหนึ่งเพราะว่า บทที่เราต้องเล่น คือคนตาบอด ก็เรียกว่าจะใช้สายตาในการสื่อสารเนี่ยหมดสิทธิ์ ก็ยังโชคดีอยู่บ้างตรงที่ว่าเขากำหนดให้ เราตาบอดตอนที่เป็นวัยรุ่น ก็เรียกว่ายังเคยพบอะไรมาบ้าง ก็สามารถจะสื่อสารด้วยภาษากายได้ ก็ คงต้องเน้นที่ การใช้เสียง น้ำเสียงของเราจะต้อง สามารถสื่อสารอารมณ์ชดเชยภาษากาย แล้วก็ภาษาตาที่หายไปบางส่วน มีอะไรจะคุยกับเพื่อนก่อนไหม
จะบอกเธอ ด้วยเพลงนี้
เดินเร็วๆหน่อยสิเป้า เร็วน้องเป้าเดินเร็ว
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานพี่ต้องขอโทษด้วยนะออ ที่พี่พูดไปอย่างนั้นนะ
การที่เป็นดาราแล้วมีแฟน มันเสียหายมากเลยเหรอคะ
ก็พี่เห็นดาราที่บอกว่ามีแฟนเรตติ้งตกทุกคนเลยอ่ะแล้วพี่ก็เพิ่งเข้ามาในวงการด้วย ถ้าพี่พูดความจริงออกไป อนาคตของพี่ก็
แล้วที่พี่บอกว่าพี่รักออ พี่จะดูแลออจะอยู่เคียงข้างกัน มันไม่จริงใช่ไหมคะ
จริงสิจ๊ะทำไมจะไม่จริงอ่ะ พี่รักออนะไม่เคยคิดจะไม่ดูแลเลย แต่ว่า เรื่องการที่เราคบกันเนี่ย เราต้องคงสภาพนี้ไปก่อนนะ เอาไว้ พี่ดังเมื่อไหร่ ค่อยเปิดตัวออแล้วกันนะ
กว่าจะถึงเวลานั้นนะคะ ออมีอะไรจะให้พี่ดูค่ะ
ทีนี้ค่ะอาจารย์นกเนี่ยอยากจะให้ชิวเขาดูเซอร์เซอร์หน่อยผมเนี่ยจะยาวแอบเกาหลีนิดๆแต่ว่าเข้มกว่าดูน่าค้นหาดีค่ะ
อืมกำลัง in trend ว่างั้นนะนะเออ ก็หล่อดีน่าสนใจ อ่ะแล้วไฟฟ้าว่า
นี่ครับอาจารย์
โอ้โห
ผมอยากให้ skinhead ไปเลยครับอาจารย์
โอ้ยเดี๋ยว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 อาจารย์โทษนะครับเฮ้ย skinhead แล้วมันจะหล่อวะนี่ใครจะอยากไปดูพระเอกไม่มีผม
อ่าอาจารย์ว่าฟังความคิดของไฟฟ้าก่อนว่าไง
ก็คนมันตาบอดจะเอาเวลาที่ไหนไปนั่งเซ็ตผมหวีผมได้ยังไงล่ะครับอาจารย์ skinhead ไปเลยเนี่ยดูแลง่ายกว่า อันนี้ผมพูดจากหลักความเป็นจริงเลยนะครับอาจารย์
โอ้โหโธ่ ก็เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ผมแล้วเขามีคนทำให้ไม่ต้องทำเอง
เออนี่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  อิจฉาอิจฉาตุ้ยอิจฉาคนหล่อกว่าใช่ไหมฮะเห็นพี่เขาดังหน่อยแกล้งเขาเหรอจับเขาโกนหัวขนาดนี้
เจอเร็วๆสิเร็ว เอามาเร็
ไม่ได้อยากจะไปอ่ะ
โอ้ยเดินนี่มันเร็วๆหน่อยได้ไหมไม่ทันหรอกเบ้า เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงพี่ชิวนั่งอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่จะเข้าไปทำไมเขาคุยกับแฟนเขาอยู่ไม่เห็นหรือไงเรา
ไม่ใช่เขายังไม่มีแฟนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นั่นมันเพียงออนี่
ฮะอะไรออไหนเนี่ย
เฮ้ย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 วันนี้วันนี้ไม่สนอย่าเพิ่งเข้าไปเลยเขากำลังซีเรียสกันอยู่
ทำไมไม่ไปล่ะคะ ไม่มีอะไรจะพูดเลยเหรอ
เกิดขึ้นได้ไง ทำไมไม่รู้จักป้องกัน
โอ้ยไม่จริงอ่ะพี่ไม่เชื่อหรอกอุ้ยไปฟังเลย ขอโทษนะคะพี่ไม่ใช่แฟนของพี่ชิวใช่ไหมคะ
เฮ้ยอะไรจะไปยุ่งอะไรของเขาแล้ว เฮ้ยพี่ขอโทษนะครับโอ้มีประหลอดวัดไข้ด้วยอ๋อมันใช่ยังไงครับเนี่ยผมไม่ใต้ลิ้นหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่ประหลอดวัดไข้ นี่มันที่ตรวจการตั้งครรภ์นี่ มีสีแดงสองขีด แปลว่า
น้องเอามานี่นะ
เรื่องอะไรเราเฮ้ยพี่พี่พี่ดูดิเออ สองขีดแปลว่าอะไร
โอ้ยนี่พี่เขาว่าไงนะ เขาบอกว่าแล้วแต่ออจะตัดสินใจเหรอนี่มันหมายความว่าไง
ก็หมายความว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่เกี่ยวด้วย
คุณต้องพยายามตาบอดให้บอด